เอารวมนะครับ ครับผม อ่ะ โอ้นกตัวนี้เสียงครับเสียงกลางไปหาไงครับ คู่ดีครับ จะริ้วจะดึงได้ปะครับผม คู่ดีครับเสียงดีครับนกตัวนี้ คู่กับแทกดีครับ นี่ครับผม คู่ดีครับผมใช้เลยตัวนี้ครับ กล้องนะ เรียบร้อยครับเห็นพ่อครับ แต้มเจ็ดของเจ้าเลี้ยวครับผม ติดกล้องให้กันครับตั้งขาอยู่พอทันครับผม อนุญาตนะครับผมเด้อ ตั้งขากล้องนะครับ อนุญาตครับผมอนุญาตครับแป๊บนึงครับ ผมขากล้องนู้ครับผม เดี๋ยวอนุญาตครับผม เดี๋ยวไปไม้เบิ้งครับ ติดแล้วครับแต้มเจ็ดของเจ้าลิ้วครับ นี่ครับ ไปลงมาเบิ้งครับผม ครับผม เอาไปเบิ่งครับผม มันก็มีอุปสรรคนิดหน่อยครับผมบางทีก็ตั้งขากล้องบ่ทันครับ ขอโทษขออภัยครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม พ่อแม่พี่น้องครับ บางทีก็ตั้งบ่ทันอีหลีครับผมขากล้องครับ แต้มเจ็ดของเจ้าลิ้วครับ ไปสนใจเพนียด ทรงกระหังอะติดต่อมาหาผมได้ครับหรือเบอร์ของอาจารย์ผมจะเอาไว้ใต้คลิปให้นะครับ อาจารย์แว่นครับ ถ้าอาจารย์ท่านไหนสนใจเพนียดทรงกระหังครับผม เอามามือแรกอะเจ็บเลยนะครับผมเจ็ดแต้มครับ แต้มที่เจ็ดของเจ้าลิ้วครับผม โอ้เพนียดของอาจารย์แว่นเพิ่นหมานครับ อืม ครับแต่ว่า อืม ครับผม ตัวนี้ใส่ได้ครับ ผ่านครับนกตัวนี้ครับ สุดยอดครับ เสียงกลางไปหาไงครับนกตัวนี้ครับ แต้มเจ็ดของเจ้าลิ้วครับผม อาจารย์ทุกท่านครับเบิ้งไล่ครับ แต้มเจ็ดครับ นี่ครับไล่คอครับ ไล่คอดีครับนกตัวนี้ผ่านครับ หัวขาวจุดหนึ่งครับ นี่ครับผมมีจุดขาวอยู่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ ติดตามใหม่ต่อไปครับผมสวัสดีครับ